ป่าสน ป่าสน ถนนซอย ปากซอยเข้าบ้าน ถนนซอยเข้าบ้าน อันนี้คือจั่งคล้ายๆ ต้นผักขี้เหล็กเนาะ ถ้าเป็นต้นผักขี้เหล็กคือสิดีนะ หาแต่แนว หาแต่ต้นไม้แนวกิน ป่าเขาลำเนาไพร โอ้ ต้นไม้ ป่ากุหลาบ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติอีหลีเลย ธรรมชาติจริงๆ นะคะ ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกร้อง นกไหม นกน้อย จิบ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  ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกหญ้าสวยๆ อันนี้ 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 เบิ่งดอก